สวัสดีครับท่านผู้ชมผมรายการ Crazy Game Content นะครับ วันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม FIFA Mobile สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเออสองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่นะครับผมเราจะมาทำการใช้ในส่วนของตัวเอ่อโทเค็นนะครับในในส่วนของประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ โทเค็นนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับ ซึ่งถ้าดูจากตำแหน่งตัวนี้คือผมเปิดมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่ผมต้องการเพียงแค่กี่ตัวแค่ตัวเดียวนะครับ ที่เป็นในส่วนของโกนะครับ ไม่โกก็กองหลังนะครับนะครับผม คือตอนเนี้ยผมเนี่ยมีอาราบาแล้ว ผมมีเฮเนเดสแต่เฮเนเดสเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะ ผมจะเอาไปขายนะครับ ผมจะตัดสินใจว่าผมจะใช้ส่วนของมิดฟิลด์หรือในส่วนของนี้ดี มิดฟิลด์เนี่ยคือผมอยากได้ตัวไหน ถ้าผมได้ในส่วนของบรูโน่จะดี ถ้าผมได้ในส่วนของตัวเอ่อบาลติ ก็ไม่โอเคนะครับเพราะผมมีเมาส์นะครับ ผมอยากได้พวกไม่ซอนก็บรูโน่ครับ เออ แต่ผมจะมาเปิดตัว defense ก่อนเพราะว่าผมต้องการโก ซึ่งตัวเนี้ยโกผมก็มีอยู่แล้วนะ โอเค แต่ผมต้องการโกตัวใหม่ไง เออ โอเคครับ แล้วเรามาเริ่มไปเริ่มเปิดกันเลยแล้วกันนะ ไป นี่คือร้อยห้าสิบแรกนะครับ ไป จะได้ตัวอะไรเรามาลุ้นกัน walk in ไหม ไม่ walk in ครับ มาได้เกลือฮะ ไปฮะ การันตีนี่ผมจะดูอีกรอบนึงว่าผมจะเอาตัวอะไรนะ ไป ไป walk in มา walk in ครับ อิตาลี แอล ดับเบิลยู บี โอ้โห สไปโซล่าครับ โอ้โห ก็เอิมผมมีเดวี่แล้วอ่ะ คือถ้าทำสไปโซล่าแม่งค่าพลังเท่ากันเลยอ่ะ มาฮะ เรามาอีกรอบหนึ่งครับ แต่ผมว่าผมคงไม่ได้ตัวดีๆหรอกนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร เราเพิ่งได้สไปโซล่าเป็นตัวนั้นไปนะครับ แล้วก็นั่นแหละ Defender คงจะไม่ walk in นะครับ เอ้า walk in เว้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มากินแลนครับ อืม คือเป็นตัวละครที่ผมจะต้องได้ เพราะว่าผมมีพาสนะครับ โอเคครับ อันนี้คือได้โกแล้วนะครับ มากินแมน ซึ่งผมต้องได้อีกรอบหนึ่งแน่ๆ เพราะผมมีพาสนะครับ อ่ะ อันนั้นเรามาการันตีโดยการใช้ตรงนี้นะครับ ผมอยากได้แค่บรูโน่นะฮะ บรูโน่ไม่ก็ซอนนะครับ กอริสกาก็ อืม นะครับ นะ ผมไม่เปิดการันตีตรงนี้แน่นอนครับ ผมกลัวผมไม่ได้ตัวละครที่อยากได้อะ คือหน้าผมมีเยอะแล้วนะครับ อ่ะ ไปมิดฟิลครับ ผมขอฮะ ผมขอ ผมขอ สาธุขอตัวตัวดีๆเด้อ กูขอซอน ขอซอน ขอซอน ไป ต้อง walk in แน่นอน เออ อันเนี้ย เพราะมันการันตีฮะ มาละ บราซิล เฮ้ย โอ้ ปาเกต้าครับ อืม เป็นลูคัสปาเกต้านะครับ โอ้โหนึกว่าเนมา ลืมไป เออ ว่านี่มันไม่ได้แพ็ค นึกว่าคาเซมิโร่ โอ้โห นึกว่าเนมาด้วยแหละ เออ ตอนแรก โอเค งั้นอีกรอบหนึ่งครับ ไปให้สุดนะ ไปให้สุด ไปให้สุด ขอหลายๆตัว ขอ walk in หลายๆตัวได้ไหมอะ walk in ไหม walk in ไหม ไม่ walk ผ่านไป อีกสองรอบสุดท้ายครับ เราจะได้ตัวอะไรครับ อันนี้ผมไม่ได้เป็นสายพาร์ทไม่ได้เจ็ดร้อยนะ สายพาร์ทสามร้อยไป walk in มา walk in นี่แหละ เร็ว เซอร์ โอ้โห ลูก้าโมดิต ลูก้าโมดิต <laughs> ลูก้าโมดิต <laughs> และลูก้าโมดิตนะครับ ใช้ได้อยู่ครับ เออ นะแต่ลูก้าโมดิตก็ โอ้โห ดีฮะ โอเคเลย อืม รอบท้ายฮะ หน้า หน้าหน่อยก็ได้ครับ ไปไปไป ผมคงไม่ได้ walk in หรอก เพราะว่าเรา walk in มาหลายรอบแล้วคงไม่ได้ walk in ซ้ำๆแล้วติดๆกันหรอกนะฮะ walk in ไหม ไม่ walk in ครับ ก็หมดเลยนะครับ หนึ่งพัน กับอีก เอ่อ ห้าสิบ นะฮะ วันนี้นะครับผมได้ในส่วนของตัว ลูก้าโมดิต สปันโซล่า หลุยส์ปาเกต้า นะครับ แล้วก็มากิแนนอยู่ไหน ผมไม่รู้ว่าว่าอ่านว่าอะไรนะครับ แล้วก็ได้ลูก้าโมดิตเนาะ นะครับ ก็ได้มานะครับ แล้วก็ลูคัสปาเกต้านะครับ ได้มาก็ถือว่า เอิมหนึ่งพัน หนึ่งพัน ก็เอิมถือว่าคุ้มดีนะครับ เพราะ เพราะว่าคงไม่ได้ตัวอื่นนอกจากนี้ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นสายเติมขนาดนั้น แล้วผมเติมแค่พาร์ทในส่วนของ สามร้อย นะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นยังไงกับการเปิดของผมครั้งแรกบ้างครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับคลิปผมด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากให้มีการเปิดอะไรพวกนี้อีก ไอคอนครับ ไอคอนของเปจนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเปิดนะครับ ก็รอเลยครับว่าผมเปิดให้แน่นอน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า